ผ้าพันคอ Burberry Check ไอคอนที่ไม่เคยเสื่อมสภาพคุณคงคุ้นเคยกับลายตารางคลาสสิกของ Burberry แต่คุณรู้ไหมว่ามันมีเรื่องราวและความหลากหลายมากกว่าที่คุณคิด และนี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดมักพลาด Burberry ไม่ได้แค่ผลิตผ้าพันคอ แต่พวกเขากำลังสร้างมรดกและเล่าเรื่องราวผ่านแต่ละชิ้น Burberry ยกย่องผ้าพันคอลาย Burberry Check ผ่านซีรีส์ภาพพอร์ตเทรตที่รวบรวมเหล่า Friend of the House ที่หลากหลายเช่น Olivia Colman, Amelia Gray, Liu Wen, ucky Blue Smith, Mona Tougaard และ Tyson Beckford ภาพเหล่านี้ไม่ได้แค่แสดงให้เห็นถึงความสวยงามของผ้าพันคอ แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์และความเป็นตัวของผู้สวมใส่อีกด้วย แต่ที่น่าสนใจคือผ้าพันคอ Burberry Check ไม่ใช่แค่สินค้าแฟชั่น แต่เป็นสัญลักษณ์ของงานฝีมือแบบอังกฤษที่ผ่านการผลิตอย่างประณีตในสกอตแลนด์ โดยใช้เครื่องทอแบบดั้งเดิมและปัดด้วยทีเซลเพื่อให้เนื้อผ้านุ่มนวลโรงงานผลิตผ้าพันคอนี้เป็นธุรกิจครอบครัวที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองร้อย ปี และร่วมมือกับ Burberry มายาวนานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี Burberry ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ไว้โดยการเปิดตัว Scarf Bar ในสโตร์ทั่วโลกเช่นเฮนเดโซ กินซอ พลาซ่า หกสิบหก รีเจนสตรีท ห้าสิบเจ็ด ที เอส สตรีท อิเกเวเทอร์ไมและไอคอนสยามพื้นที่จัดแสดงใหม่เหล่านี้ออกแบบมาเพื่อให้ลูกค้าสัมผัสกับเรื่องราวของมรดกและงานฝีมือเบื้องหลังดีไซน์อังกฤษอย่างเต็มที่ และนี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้น Burberry นำเสนอคอลเลกชันผ้าพันคอที่หลากหลายกว่า สามสิบ เฉดของลายตาราง Burberry Check ที่คัดสรรอย่างพิถีพิถันตั้งแต่แคชเมียร์เนื้อนุ่มไปจนถึงผ้าไหมทวิลนอกจากนี้ลูกค้ายังสามารถปรับแต่งผ้าพันคอของตัวเองได้ด้วยบริการปักอักษรย่อ Monogramming ที่ช่วยให้ผ้าพันคอกลายเป็นไอเทมสุดพิเศษเฉพาะตัว แต่คุณคิดว่าเทคโนโลยีจะเข้ามาเล่นบทบาทอย่างไรในเรื่องนี้ Burberry ขยายประสบการณ์การช้อปปิ้งผ่านช่องทางออนไลน์ด้วยฟีเจอร์ Virtual Try-On ที่ช่วยให้ลูกค้าสามารถลองสวมใส่และเลือกผ้าพันคอได้ทุกที่ทุกเวลาคุณคิดว่าเทคโนโลยีนี้จะเปลี่ยนแปลงวิธีการช้อปปิ้งของคุณหรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะ